สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนกนันท์อนุพงศ์นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดห้วยบงนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาของคนปกาเกอะญอค่ะ ไปดูด้านในกันเลยค่ะ
เช่นรูปนี้นะคะที่หนูเลือกมาบรรยายเป็นประเพณีการจัดงานศพของชาวปกาเกอะญอ ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย เนื่องจากในอดีตไม่มีศาสนามาเกี่ยวข้อง จากนี้งานศพยังเปรียบเหมือนเวทีที่ให้หนุ่มสาวมาพบปะได้เกี้ยวพาราสีกัน ชาวปกาเกอะญอจะใช้เสื่อที่จักสานขึ้นมาเองมาห่อศพ มีสิ่งของเครื่องใช้ตามอัตภาพ นิยมเก็บไว้3 คืน แต่ละคืนหนุ่มสาวจะมาขับลำเนาเป็นบททาประเภทต่างๆ นับว่าเป็นบ่อเกิดได้คู่ในงานศพแต่ละงานไม่ใช่น้อย เพราะคนสมัยก่อนไม่รู้หนังสือไม่มีเทคโนโลยี จึงได้ใช้บททาเป็นการสื่อเพื่อแสดงความรักต่อกันและกัน
แล
ขอบคุณค่ะ
ลัดลึก